ทุกวันหลังทานอาหารเสร็จต้องล้างจาน ต้องแขวนตะกร้าสำหรับระบายน้ำแบบนี้ไว้เหนือน้ำในสระก่อนหน้านี้ฉันชอบเทเศษอาหารลงในอ่างล้างจาน การทำความสะอาดยุ่งยากมาก มีสิ่งนี้แล้วใช้งานได้ดีมาก ติดตั้งตรงที่ก๊อกน้ำ เศษอาหารที่เหลือจากการกินในชีวิตประจำวันเทข้างใน การล้างจานสะดวกมาก และยังมีใบชาที่สามีดื่มแล้ว น้ำไหลเร็ว และไม่อุดตันท่อระบายน้ำ ขนาดกระทัดรัด ล้างจานล้างหม้อก็ไม่เปลืองพื้นที่ เทลงในถังขยะโดยตรง ยังไม่ทิ้งร่องรอย ทั้งตัวใช้วัสดุสแตนเลส สามร้อยสี่ ทนทานใช้งานได้ยาวนาน ยี่สิบ ปี ไม่เป็นสนิม น้ำสกปรกเพียงล้างก็สะอาด โดยปกติแล้วการเก็บอุปกรณ์ล้างจานไว้ข้างในเพื่อให้สะเด็ดน้ำก็เป็นความคิดที่ดีมาก
ฉันแค่อยากรู้ ใครกันที่สามารถออกแบบสิ่งของที่ใช้งานได้ดีขนาดนี้ ตะกร้าระบายน้ำสแตนเลสทรงหงส์น้ำชาและอาหารที่เหลือสามารถเทลงไปได้โดยตรง เทลงในอ่างล้างจานโดยตรง อุดตันได้ง่าย การใช้มือแคะไม่ถูกสุขลักษณะ นี่มันสะดวกมาก สะเด็ดน้ำสะอาดและรวดเร็ว จะไม่อุดตันท่อน้ำ ยังสามารถใช้มันเก็บขยะในครัวได้ เต็มแล้วเทออกก็สะอาด ที่บ้านมีอ่างล้างจาน ห้ามพลาดเด็ดขาด มีโปรโมชั่นแต่คุณไม่ซื้อ ไม่มีโปรโมชั่นคุณก็บอกว่าแพง ตอนนี้ผู้ผลิตเปิดช่องทางการซื้อออนไลน์ ราคาพิเศษส่งตรงจากโรงงาน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย